สวัสดีครับ กลับมาพบกับปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะฮะสำหรับวันนี้อันก็มีรถเข้าใหม่นะครับมาอัปเดตแล้วก็รีวิวในส่วนตัวรถให้คุณลูกค้าได้รับชมกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมและก็รุ่นยอดฮิตเลยนะครับหรือว่าเป็นคำถามจากคุณลูกค้าหลายๆท่านสอบถามเข้ามาเยอะมาก Mazda มีเข้ามาหรือยังนะครับคลิปนี้แหละครับรถมีเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณลูกค้าท่านใดหรือว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่แล้วสนใจติดต่อที่เบอร์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับประวัติดีไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะฮะเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามการอัปเดตตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆจากร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูตัวรถไปพร้อมๆกันดีกว่าครับ สำหรับวันนี้นะฮะเราอยู่กับเจ้า Mazda 2 นะครับเป็นตัว SKYACTIV นะฮะ 1.3 นะครับสำหรับตัว Mazda 2 คันนี้นะฮะจะเป็นตัว High Connect นะครับรถปี 2017 นะฮะเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับแล้วก็อ่านขอเพิ่มเติมตรงนี้สักนิดนึงถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจออกรถภายในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 12 กุมภาพันธ์นี้นะครับมีโปรโมชั่นสุดพิเศษให้สำหรับคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับมีอะไรบ้างนะฮะฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับ 10,000 บาทตรงนี้เราไม่มีการเก็บคุณลูกค้าเลยนะครับอย่างที่2นะฮะ ขับฟรี 90 วันนะครับหรือช่วยผ่อนการให้คุณลูกค้า 3 เดือนเต็มๆนะครับตรงนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับและก็ได้รถสวยกลับบ้านไปเลยนะครับตรงนี้บอกเลยนะฮะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ราคาตัวรถเล้าๆแบบนี้ต้องที่ปฏิพัทธ์ออโต้เท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูในส่วนตัวด้านหน้ากันก่อนนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเป็นสีดำเดิมโรงงานนะฮะปี 2017 นะครับ Mazda นี่ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะที่ถ้าเกิดเรามองในเรื่องของตัว CC เนี่ยมันไม่ได้ทำตามเหมือนพวกแบบ CVT นะครับหรือว่าเป็นตัวเกียร์แบบจะเป็นอิลคาไปเลยมันก็ไม่ใช่นะครับด้วยรูปลักษณ์ของตัวรถเนี่ยตรงนี้เราเห็นกันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ Mazda สำหรับตัวอ่านเองเนี่ยที่ร้านของเรานะครับถือว่าเป็นคันแรกของอ่านกันแล้วกันที่เรามีรถ Mazda เข้ามาที่ร้านแต่จริงๆมันมีตัวรุ่นอื่นมากกว่านี้ครับแต่ถ้าเกิดรุ่นที่เจาะลึกแบบเด่นๆเลยจะเป็นตัวนี้ค่อนข้างที่เยอะที่คุณลูกค้าสอบถามมันเข้ามาเยอะนะครับปี 17 นะฮะสีดำเดิมโรงงานนะครับรถสวยนะฮะไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับใสๆสะอาดแห้งๆเดิมๆโรงงานเพราะเกิดคุณลูกค้าซื้อไปแล้วพบว่ารถชนมารถจมน้ำมารถย้อมแมวมารถกอไม้มาเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าตกใจให้คุณลูกค้าด้วยนะครับส่วนตัวด้านหน้านะฮะตรงนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะฮะแต่ว่าในส่วนของตัวโคมไฟหน้าตรงนี้เนี่ยจะเป็นโปรเจคเตอร์คู่หน้าเลยนะครับแล้วก็ตัว Daytime Running Light เนี่ยตรงนี้เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับมันสวยมากจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองดูในอีกมุมหนึ่งนะฮะตัวรถรุ่นนี้ทำออกมาเนี่ยตอบโจทย์สำหรับในกลุ่มของคุณลูกค้าที่เป็นวัยรุ่นค่อนข้างที่จะเยอะมากนะฮะทุกเพศทุกวัยนะครับทั้งในเรื่องของตัวดีไซน์ด้วยออปชันที่ให้มากับตัวรถด้วย และก็ในเรื่องของตัวเทคโนโลยีภายในตัวรถด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะล้ำมากนะครับส่วนของด้านล่างนะฮะไฟตัดหมอกเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นดวงเล็กสักนิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดูแบบขี้ริ้วขี้เหร่ว่าน่ากงน่าเกลียดอะไรแบบนี้นะครับอันนี้คือในส่วนของตัวบอดี้ด้านหน้านะครับรถสวยกิ๊บเลยแต่ต้องมีวงเล็บให้กับคุณลูกค้าแบบนี้สักนิดนึงก็คือสำหรับตัว Mazda 2 คันนี้เนี่ยเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเลยเอามาอัปเดตตัวรถเข้าใหม่มารีวิวรถเข้าใหม่ให้คุณลูกค้าได้รับชมกันก่อนนะครับเผื่อว่ามีพี่ๆท่านใดหรือว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่แล้วสนใจเป็นตัว Mazda โดยเฉพาะเลยติดต่อที่เบอร์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยครับประวัติดีไม่ต้องใช้เงินออกรถนะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อนะครับ สำหรับตัวเครื่องนะฮะเป็นแบบ4สูบเรียงนะครับ 1.3 ลิตรนะฮะ โอเคนะครับมาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อนะครับตรงนี้อย่างที่อ่านบอกนะฮะจะเน้นย้ำคุณลูกค้าอีกทีหนึ่งว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับยังไม่ได้ล้างหรือว่าทำความสะอาดจุดไหนใดๆทั้งสิ้นเลยอยากให้ดูตัวรถแบบเพียวๆสดๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่ว่าความสวยความงามความน่าใช้เป็นยังไงนี่แหละครับคือสภาพที่เป็นแบบเดิมๆที่รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันต่อนะครับก็จะเป็นเครื่อง 1.3 ลิตรนะฮะเป็นแบบ4สูบเรียงนะครับส่วนของตัวระบบส่งกำลังเนี่ยจะเป็น SKYACTIV Drive นะฮะเกียร์อัตโนมัติแบบ6 สปีดนะครับแล้วก็กำลังสูงสุดเนี่ยสำหรับตัวเครื่อง 1.3 ลิตรเนี่ยจะอยู่ที่ 93 แรงม้านะครับตรงนี้ไม่ถึง 100 นะฮะแล้วก็ 5,800 รอบต่อนาทีนะครับส่วนแรงบิดสูงสุดนะฮะจะอยู่ที่ 123 นิวตันเมตรนะครับที่ 4,000 รอบต่อนาทีแรงบิดเนี่ยถ้าเกิดเราดูโดยภาพรวมหรือว่าแบบผิวเผินเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะให้มาเยอะมากนะครับส่วนของตัวเกียร์เนี่ยมันจะเป็นตัวเกียร์ที่ดึงข้อดีของเกียร์ต่างๆมารวมไว้ด้วยกันนะครับคราวนี้เนี่ยเครื่อง 1.3 เนี่ยเมื่อกี้ลองขับรถเล็กๆน้อยๆแล้วนะครับมันค่อนข้างที่จะมีความอืดแต่มันมีตัวทดมาให้ก็คือตัวปุ่มสปอร์ตนะฮะหรือว่าเป็นพวกแบบโหมดที่ช่วยในเรื่องของตัวอัตราเร่งที่ดีขึ้นตรงนี้ Mazda มีมาให้นะครับบางทีบางรุ่นหรือว่าบางยี่ห้ออาจจะมีข้อด้อยอาจจะมีข้อเสียอาจจะมีตรงไหนขาดหายแต่ว่าตัว Mazda เนี่ยจากที่เราดูตัวรถมาเนี่ยเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ลองศึกษาดูข้อมูลเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะมีตัวทดตัวแทนให้อยู่แล้วนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นข้อดีเลยนะครับส่วนของตัวเกียร์อย่างที่อันบอกมันจะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ6 สปีดนะฮะตรงนี้สามารถ change เล่นแบบเป็นตัว manual ได้นะครับแล้วก็ตัวบอดี้ด้านหน้าเนี่ยนะฮะสวยกิ๊บเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวคันหน้าแก้มข้างเม็ดอาร์คนะครับตะเข็บต่างๆเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะฮะตัวสติ๊กเกอร์มกนะครับแล้วก็ตัวหัวนงหัวน็อตนะฮะไม่เคยมีการขยับขันไขออกมาทำสีนะครับในนี้เนี่ยคือใน ตัวของสภาพด้านหน้าเนี่ยเราบอกเลยนะฮะว่าสวยมากกิ๊บนะฮะใสสะอาดเดี๋ยวรอรถทำความสะอาดเสร็จให้เรียบร้อยอีกสักรอบนึงนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจาะรายละเอียดแบบลึกๆให้คุณลูกค้าดูกันอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ดูกันแบบคร่าวๆก่อนสั้นๆแต่ได้ใจความนะฮะ present ในเรื่องของตัวความน่าใช้ของมาสด้าคุณลูกค้าดูกันแบบเบื้องต้นก่อนด้วยนะครับเดี๋ยวต่อไปนะฮะเรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันต่อครับ ส่วนของตัวด้านข้างนะฮะด้านข้างนี่มีริ้วรอยนะครับตรงนี้เราไม่ปฏิเสธเลยนะครับแต่ยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องมีการเก็บงานและก็รายละเอียดของตัวรถให้คุณลูกค้าใหม่อยู่แล้วก่อนส่งมอบถึงมือคุณลูกค้านะครับรวมถึงในเรื่องของตัวการทำความสะอาดหรือการ cleaning ตัวรถใหม่ทั้งคันนะครับเรื่องของตัวหลังการขายเนี่ยหรือว่า warranty หลังการขายของที่ร้านเรานะครับเรามีการรับประกันตัวเครื่องและก็เกียร์ 6 เดือนหรือว่า 10,000 กิโลพร้อมกับ W Smart นะครับรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงตรงนี้เรามีระยะเวลาให้นาน 1 ปีเต็มๆนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวการ service แบบไหนก็แล้วแต่ตรงนี้เดี๋ยวเราดำเนินการให้ก่อนส่งมอบถึงมือคุณลูกค้าแน่นอนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับส่วนของตัวด้านข้างนี้ก็เป็นสีดำนะฮะเดิมโรงงานนะครับอาจจะมีในเรื่องของตัวฟงฝุ่นแล้วก็รอยสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าตัว body เนี่ยอันนี้เรารับประกันเลยนะฮะคือเดิมๆสวยมากนะครับคันนี้ยอมรับเลยว่าสวยมากนะครับจริงๆมาสด้าก็มีหลายสีถ้าเกิดเป็นจุดเด่นเลยนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยที่เราก็จะเห็นเป็นตัวสีแดงสีขาวสีดำอะไรประมาณนี้ที่เขานิยมออกห้างป้ายแดงกันนะครับส่วนของตัวล้อแม็กเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะฮะอันนี้จะเป็นแบบขอบ15นะครับแต่ส่วนตัวยางเนี่ยจะเป็นปี 2017 นะครับตรงนี้คุณลูกค้าไม่ต้องซีเรียสมาสด้าแต่งได้หลายแบบนะฮะทรงแบบ VIP ก็ได้ทรงแบบซิ่งๆก็ได้นะครับถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยตัวยางอะไรเงี้ยคุณลูกค้าซีเรียสเราสามารถปรับเปลี่ยนให้ใหม่ได้หรือว่ามาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันที่หน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะฮะถ้าเกิดสนใจอยู่แล้วหรือว่ามีแผนอยากจะออกตัวมาสด้าแบบนี้อยู่แล้วซื้อให้ลูกขับไว้ใช้งานนะครับหรือว่าคุณลูกค้าสนใจอยากออกรถใช้งานคันแรกสักคันหนึ่งที่ผ่อนประมาณเท่ากับตัวมอไซค์เลยแนะนำเป็นมาสด้าครับปี 17 คุ้มแน่นอนนะฮะส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นตัวไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับแต่ว่ากระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถยังไม่เป็นแบบโครเมียมนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดตัวพวกรถเก๋งแบบนี้เนี่ยไม่ต้องมีโครเมียมหรอกครับแบบนี้จะสวยกว่านะครับอันนี้คือแบบกลางๆเลยนะฮะแล้วก็เติมความคิดเห็นส่วนตัวไปด้วยเล็กๆน้อยๆนะครับตรงนี้เนี่ยไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็นแบบ LED นะครับสวยมากนะฮะการดีไซน์ของตัวรถ Mazda เนี่ยมันค่อนข้างที่จะดูดีเลยในระดับหนึ่งนะครับบางคนอาจจะคิดดูได้ว่าบางคันเนี่ยเดิมๆจากโรงงานเราต้องไปแต่งหน่อยเติมนิดมันถึงจะดูมีทรงขึ้นมานิดนึงแต่ถ้าเกิดเป็นตัว Mazda เนี่ยคือถ้าเกิดเราพูดแบบบ้านๆเลยนะครับรถมันมีทรงมาจากโรงงานของมันอยู่แล้วตรงนี้ถือว่าดีนะครับเพราะว่าเราก็ใส่ล้อมงล้อแม็กอะไรอย่างนี้เพิ่มเติมเข้าไปอะไรอย่างนี้มันก็ดูสวยมันก็ดูเท่อยู่แล้วนะครับส่วนของตัวกันศาสตร์มีมาให้นะฮะด้านข้างอะไรอย่างนี้นะครับตัวสเกิร์ตข้างนะฮะแล้วก็ตัวล้อลงล้อหลังนะครับตรงนี้ก็เป็นซีรีส์อะไรอย่างนี้เดียวกันนะครับคราวนี้รถเข้าใหม่เนี่ยเดี๋ยวอ่านภาพดูในส่วนของตัวซอกในกันบ้างนะครับซอกในเดิมโรงงานนะฮะตัวนงตัวน็อตประตูอะไรอย่างนี้ไม่เคยมีการแกะขันไขออกมาทำสีนะครับแล้วก็ตัวรอยเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับนี่นะฮะสวยกิ๊บเลยนะครับ เม็ดอาร์ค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 เดิมๆโรงงานนะฮะตะเข็บต่างๆนะครับเดิมๆจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยส่วนของตัวรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยนะครับเดี๋ยวอาจจะให้กล้อง insert ให้คุณลูกค้าดูอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวของ Mazda Option แล้วก็ในเรื่องของตัวเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยถือว่ารายละเอียดยิบย่อยมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอ่านให้กล้อง insert ให้คุณลูกค้าดูแบบคร่าวๆอีกอันอีกทีหนึ่งนะครับนี่คือในส่วนของตัวด้านข้างนะครับ ไม่พอแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวสุดท้ายสำหรับ body ด้านนอกนะฮะด้านท้ายไปดูพร้อมกันเลยครับ โอเคครับเรามาดูในส่วนของตัวด้านท้ายกันต่อนะครับคราวนี้เนี่ยเปิดในส่วนของตัวห้องบรรจุสัมภาระให้คุณลูกค้าได้ดูก่อนเลยนะครับเผื่อบางคนว่าอาจจะมีการต้องเน้นในเรื่องของตัวการขนของบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับพื้นที่เนี่ยถ้าเกิดเราดูโดยรวมไหมเนี่ยสามารถเก็บของหรือว่าบรรจุของได้เยอะอยู่พอสมควรนะครับแต่เรื่องของตัวความลงความลึกอะไรเงี้ยมันอาจจะยังไม่ลึกมากเท่าไหร่แต่สามารถเก็บของได้เยอะนะครับพวกเอกสารเสื้อผ้าซื้อของกลับบ้านในช่วงเทศกาลนะครับหรือว่าขนของอะไรงี้สบายๆเลยนะครับแล้วก็ตัวรอยเม็ดอาร์คนะฮะผ้าอะไรต่างๆแบบนี้ตัวนงตัวน็อตนะครับสวยๆเดิมๆจากโรงงานถ้าเกิดเราดูกันแบบครบๆไปเนี่ยนะครับพวกนี้เนี่ยดูได้หมดนะฮะคุณลูกค้ามาดูเพิ่มเติมกันที่ร้านได้เลยนะครับตัวพวกแบบยางอะไหล่เครื่องมือแม่ลงแม่แรงอะไรเงี้ยทุกอย่างอยู่ครบนะครับสวยมากนะฮะแห้งๆใสๆเดิมๆโรงงานนะครับเรารับประกันเลยนะฮะในเรื่องของตัวคุณภาพนะครับถ้าเกิดคันนี้เนี่ยพูดกันอีในอีกแบบนึงเนี่ยถ้าว่าคุณลูกค้าออกน้องป้ายแดงเลยนะครับสวยมากน่าใช้มากคุ้มมากนะครับเพราะว่าส่วนตัวของทางร้านเราเองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นโตโยต้าซะเยอะนะครับ Honda อาจมีบ้างนะฮะมิตซูนิสสันนะครับมาสด้าเนี่ยถือว่าเป็นในรอบของปี 2564 นะครับที่เรามีเข้ามาเป็นคันแรกนะครับยังไงถ้าเกิดคุณลูกค้าที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วสนใจหรือว่าติดตามในช่อง YouTube ของเราอยู่แล้วสนใจนะครับก็สามารถติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับโอเคนะฮะแล้วก็ส่วนของตัวฝาท้ายนะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะเป็นตัว SKYACTIV นะครับตัวโคมไฟท้ายนี่ไฟเลี้ยวไฟเบรกนะครับใช้งานได้ตามปกติด้านท้ายนี่ดูสวยนะฮะมันมีเอกลักษณ์ของตัวมันเองนะครับแล้วก็ตัว diffuser ท้ายนะครับเป็นชุดแต่งแบบท่อคู่นะครับเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับมีให้4จุดตรงนี้ถือว่าดีเลยสำหรับมือใหม่นะครับที่เพิ่งหัดขับรถเก๋งที่เป็นแบบเกียร์ออโต้ตรงนี้ก็มีตัว safety เพิ่มเติมมาให้นะครับถือว่าครบเครื่องครบเรื่องในเรื่องของตัว Mazda นะครับตรงนี้คือแบบคร่าวๆนะครับแล้วเดี๋ยวรถทำความสะอาดเสร็จอีกรอบนึงเดี๋ยวไงเดี๋ยวมารีวิวให้คุณลูกค้าดูกันแบบเต็มๆอีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้เราไปดูในส่วนของตัวสภาพภายในกันต่อครับ เข้ามาชมในส่วนของภายในห้องโดยสารกันต่อเลยนะครับต้องบอกเลยนะฮะสำหรับ Mazda คันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะอลังการนะครับถือว่าเป็นครูของเราคันแรกกันแล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของตัวคอนโซลเนี่ยนะฮะด้านหน้าก็จะมีตัวแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับและก็ส่วนของตัวเครื่องเล่นเนี่ยจะเป็นจอนะฮะตรงนี้จะเป็นแบบทัชสกรีนนะครับมันก็จะมีในส่วนของตัวแอปพลิเคชันต่างๆนะครับฟังเพลงโทรศัพท์เชื่อมต่อบลูทูธอะไรอย่างนี้ใช้งานได้หมดนะครับแต่ว่าตัว Navigator นี่ก็มีให้เหมือนกันนะครับคุณลูกค้าแต่ว่า Navigator เนี่ยคือสำหรับตัวที่เป็น High Connect เนี่ยมันต้องไปซื้อตัว SD card เพิ่มเติมจากโรงงานนะครับ น่าจะราคาไม่กี่บาทนะฮะมันถึงจะใช้งานในส่วนของตัว Navigator ของตัว High Connect ตัวนี้ได้นะครับอันนี้อ่านบอกแบบตรงๆเลยนะฮะละเอียดละเอียดเลยสำหรับตัวแบบนี้นะครับเพราะว่าเราต้องแจ้งแล้วก็บอกให้คุณลูกค้าได้เข้าใจด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่เป็นตัว SD card เนี่ยมันจะเป็นแค่เข็มทิศบอกในส่วนของตัวทิศเหนือทิศใต้อะไรแบบนี้ตามปกติทั่วไปนะครับเพราะมันจะมีตัวแสดงในเรื่องของตัวอักษรสอนหรือว่ารายละเอียดต่างๆ บอกครบถ้วนอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นภาษาไทยด้วยนะฮะอ่านได้ง่ายเลยนะครับ ส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้าเนี่ยอีกอย่างหนึ่งนะฮะมันจะมีความเพิ่มลูกเล่นในเรื่องของตัววัสดุนะครับ ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นแบบหนัง PVC เกรดอย่างดีนะครับ สวยมากการลงตัวหรูหรานะครับ เหมาะแล้วนะฮะรถเก๋งที่เป็นแบบสไตล์แบบยุโรปยุโรปหน่อยนะครับ ต้องประมาณนี้เลยถึงจะคุ้มค่ามากนะครับ แต่ในเรื่องของตัวเครื่องยนต์เนี่ยคุณลูกค้าหลายท่านอาจจะคิดแล้ว มันเป็นอยู่ใน 1.3 ลิตรนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดถามว่า ใช้งานในตัวเมืองหรือว่านอกตัวเมืองเนี่ยใช้งานได้ไหมสำหรับส่วนตัวของอันเองนะครับ อันว่าใช้งานได้นะครับ เพราะว่าในเรื่องของตัวออปชันอะไรพวกนี้เนี่ยคือมันแบบครบครันแล้วนะครับ และอย่างที่อันบอกว่าตัว 1.3 ที่เป็น SKYACTIV เนี่ยคุณลูกค้าหลาย ๆ ท่านหรือว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ คนเนี่ยที่รับชมคลิปนี้อยู่เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเห็นหลาย ๆ คลิปแล้วนะครับที่มีคนเอามารีวิว มีคนเอามา present มีคนเอามานำเสนอนะครับแน่นอนว่าถ้าเกิดมันเป็นตัวเครื่อง 1.3 เนี่ยแล้วเรายังไม่ได้เปิดโหมดสปอร์ตเนี่ยมันอาจจะมีการอืดบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าเกิดเปิดโหมดสปอร์ตเนี่ยมันแน่นอนครับมันขับสนุกขึ้นนะฮะแต่ว่าในเรื่องของตัวการกินน้ำมันเนี่ยมันก็จะมีบ้างเล็กๆน้อยๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับถัดมานะฮะด้านล่างนี่ก็จะเป็นตัวแอร์นะครับหรือว่าระบบปรับอากาศนะครับ ตรงนี้เลื่อนมาเป็นแบบออโต้ได้นะครับ ถ้าเกิดพื้นฐานเลยนะฮะแอร์เย็นเจี๊ยบเพลงเพราะนะครับ แล้วก็มีตัวใส่ CD อยู่ด้านล่างตรงนี้แปลกตาดีนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นแบบนี้ได้น้อยนะฮะแล้วก็ที่เสียบ USB นะครับจะอยู่ด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ที่เสียบตัวแบบช่องเสียบไฟนะฮะตรงนี้จะเป็นแบบ 12 โวลต์นะครับส่วนสำหรับตัวเกียร์นะฮะตรงนี้จะเป็นเกียร์ออโต้แบบ 6 สปีดนะครับเราสามารถ change เล่นแบบ manual ได้นะฮะแล้วก็ตรงฐานเกียร์ตรงนี้นะครับด้านใต้ตรงนี้เลยจะมีตัวปุ่มสปอร์ตให้นะครับถ้าเกิดเราจะใช้งานตัวปุ่มสปอร์ตตรงนี้เนี่ยเราก็แค่กดขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่อยากใช้ตัวปุ่มสปอร์ตเนี่ยเราก็แค่กดลงนะครับถือว่าในเรื่องของตัวการใช้งานนี่ค่อนข้างที่จะง่ายไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับคนที่เพิ่งเคยใช้ Mazda หรือว่าคนที่เคยใช้ Mazda มาอยู่แล้ว ตรงนี้เนี่ยมันทำความเข้าใจได้ง่ายนะครับนี่คือข้อดีของการใช้งานรถนะฮะข้อดีเลยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ตัวรถคันเนี่ยบางคันออปชันเยอะเกินไป คนใช้งานไม่เป็นคนเล่นไม่เป็นมายุ่งยากเปล่าๆนะครับแต่ถ้าเกิดแบบนี้เนี่ยมันคือเป็นสวิตช์แบบง่ายๆเลยไม่ยุ่งยากนะครับถัดมาเนี่ยตรงนี้เนี่ยสวยเลยนะฮะก็จะเป็นตัวengine start ให้นะครับเป็นตัว engine start แล้วนะครับส่วนของพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นแบบ multifunction นะฮะเป็นแบบ 3 ก้านนี้คือจะเป็นเหมือนกับพวกทรงสปอร์ตเลยนะฮะสวยมากนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงครับมีที่กดรับกดวางแล้วก็ตัวระบบคำสั่งเสียงนะครับส่วนของตัวมาตรวัดเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นแบบ มีตัวแสดงตำแหน่งของตัวเกียร์เลขไมล์นะครับแล้วก็ตัว ถังน้ำมันอะไรเงี้ยอุณหภูมิภายนอกอะไรเงี้ยมีหมอกหมดนะครับแล้วก็อีกอย่างเนี่ยอันนี้เนี่ยถือว่าแปลกตามากนะครับจะเป็นตัวจอ Display SkyActiv นะฮะมันก็จะบอกในเรื่องของตัวความเร็วนะครับประมาณนี้เลยจะเป็นตัวแสงสีขาวๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเอาในส่วนของตัวกล้องเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นแบบแสงวิบวิบวิบอะไรอย่างนี้หน่อยนะครับแต่ว่ามองดูแล้วเนี่ยแม่งเฟี้ยวนะครับสำหรับคนที่อยู่กับรถคอกเพลาลอยมาค่อนข้างที่เยอะเนี่ยมาเจออย่างนี้เนี่ยเฟี้ยวมากนะครับ ในส่วนของช่องแอร์เนี่ยนะครับตรงนี้อ่านก็ขอ ชมเลยว่าดีไซน์เนี่ยหรูมากสปอร์ตมากนะครับมันจะเหมือนกับแบบตัวไอพ่นของเครื่องบินเนี่ยนะครับหรือว่ามันจะอยู่ในพวกแบบรถหรูๆนะครับอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดอ่านจำไม่ผิดนะฮะรถในตระกูล BM เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นแบบนี้เยอะนะครับหรือว่าถ้าเกิดคุณลูกค้าที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่เนี่ยรู้ข้อมูลตรงนี้เนี่ยสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับมีอะไรอยากเพิ่มเติมหรือว่าอยากแนะนำตรงไหนเพิ่มเติมยังไงคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับส่วนสำหรับกระจกนะฮะจะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับทั้ง4บานเลยแต่ว่าจะออโต้แค่ฝั่งคนขับบานเดียวนะครับมีตัว central lock ให้นะครับมองข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็ตัวพับกระจกมองข้างก็เป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับส่วนของตัวเบาะนี่ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะฮะตรงนี้เนี่ยถือว่า ส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้าเนี่ยหรือว่าที่นั่งผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยนะครับทั้งฝั่งคนนั่งข้างคนขับหรือจะเป็นฝั่งคนขับก็ดีนะครับตรงนี้ถือว่ากว้างนะครับแต่ว่าที่อันเห็นหลายๆคลิปนะที่เขารีวิวตัว Mazda 2 SkyActiv ตัวนี้นะครับพื้นที่ด้านหลังเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแคบนะฮะตรงนี้ต้องบอกแบบนี้เลยนะฮะมันค่อนข้างที่จะแคบนะครับสำหรับที่คนสรีระตัวใหญ่ๆหน่อยเนี่ยมันอาจจะมีการอึดอัดบ้างนะฮะมันอาจจะมีการอึดอัดบ้างนะครับเพราะว่าในส่วนของตัวพื้นที่ด้านหลังเนี่ยแคบนิดนึงนะครับแต่ว่า head zone อะไรเงี้ยมันก็ยังเหลืออยู่นะครับส่วนถ้าเกิดเป็นตำแหน่งนั่งด้านหน้าแบบนี้เนี่ยตรงนี้ถือว่าไม่แคบเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นคนตัวใหญ่หน่อยเช่นเดียวกันมันก็อาจจะมีในเรื่องของตัวการขับขี่อะไรอย่างนี้บ้างนะครับแต่ว่ามันก็สามารถปรับในส่วนของตัวเบาะอะไรอย่างนี้ได้อยู่แล้วไม่ต้องซีเรียสนะครับอีกอย่างเนี่ยตัวฐานคอนโซลเนี่ยนะครับตรงฐานเกียร์ถัดลงมาเนี่ยมันก็จะมีตัวปุ่มนะฮะตรงนี้น่าจะเป็นแบบเหมือนเมาส์แหละนะครับเลื่อนเล่นพวกแบบแอปพลิเคชันหน้าจอตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีตัวเพิ่มเสียงนะฮะปุ่ม home นะครับเครื่องเล่น navigator แล้วก็ตัวดาวเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวแบบที่สมมุติว่าเราถูกใจตัวแอปพลิเคชันแบบไหนนะครับก็คือกดปุ่มดาวนี้ได้เลยมันก็จะ run ไปที่ตัวแอปพลิเคชันนั้นได้เลยนะครับเป็นความชอบนะฮะมันก็จะ save โปรไฟล์ไว้ได้เลยนะครับตรงนี้ถือว่าดีนะฮะการออกแบบสวยหรูดูดีทุกตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ภายนอกหรือว่าดีไซน์ภายในนะครับตรงนี้ขอชื่นชมนะฮะในความสวยนะครับถึงว่าแหละครับตัว SkyActiv ตัวนี้เนี่ยมีคนหลายคนถามหากันเข้ามาเยอะมากแล้วก็มีคนลูกค้าสนใจที่จะเล่นตัวรุ่นนี้กันเยอะนะครับวันนี้ณนาทีนี้ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะฮะเรามีรถเข้ามาแล้วพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษราคาเล้าๆนะครับสำหรับวันนี้ที่ร้านของเราจะขายเท่าไหร่นั้นเดี๋ยวไปบอกราคาหน้ารถอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปฟังราคาพร้อมๆกันเลยครับไป โอเคนะครับ เรียบร้อยกันแล้วนะฮะสำหรับ Mazda 2 SKYACTIV 1.3 คันนี้นะครับ เราดูรายละเอียดของตัวรถกันไปแบบคร่าวๆแล้วนะครับ แต่อย่างที่อ่านบอกว่าเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ วันนี้เรามาอัปเดตให้คุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับแล้วเดี๋ยวล้างทำความสะอาดเสร็จอีกรอบนึงยังไงเดี๋ยวอ่านมารีวิวแบบเต็มๆให้กับคุณลูกค้าดูอีกทีหนึ่งนะครับเผลอๆอาจจะมีการทดลอง test drive ให้คุณลูกค้าดูด้วยนะฮะส่วนสำหรับคันนี้นะฮะเป็นปี 2017 นะครับที่ร้านของเราจะขายอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับย้ำนะฮะ 399,000 บาทนะครับประวัติดีครับไม่ต้องใช้เงินออกรถนะฮะและอันก็ขอย้ำในเรื่องของตัวโปรโมชั่นประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้อีกสักนิดนึงนะครับตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 12 กุมภาพันธ์นี้นะครับคุณลูกค้าออกรถเก๋งรถกระบะหรือว่า PPV รถครอบครัวนะครับสำหรับในช่วงของโปรเดือนนี้นะครับฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับ 10,000 บาทนะฮะตรงนี้คุณลูกค้าไม่ต้องเสียอะไรเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับเอาเอกสารมานะครับแล้วก็รับรถกลับบ้านไปได้เลยนะครับเพิ่มเติมขึ้นมาอีกอย่างที่2นะครับขับฟรี 90 วันนะฮะหรือว่าเราช่วยผ่อนคุณลูกค้าไปเลยนะครับ3 เดือนเต็มๆนะฮะเหลือเงินใช้นะครับไปเที่ยวออกทริปนะฮะพาแฟนพาครอบครัวอะไรอย่างนี้ไปเที่ยวต่างจังหวัดสบายๆเลยนะครับแต่ระยะเวลาของตัวโปรโมชั่นตรงนี้มีระยะเวลาจำกัดนะครับย้ำนะฮะตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 12 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้แดงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวอันจะมีรถมาอัปเดตแล้วก็รีวิวให้คุณลูกค้าดูแบบนี้กันเรื่อยๆแน่นอนครับหรือว่าสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะฮะที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่แล้วอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้อันขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ